วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูปัญหารถน้ำเข้ารถรุ่นเนี้ยนะครับเนี่ย Zoomer X Honda Zoomer X ทำไมน้ำมันเข้าในถังน้ำมันบ่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูปัญหารถ Zoomer X นะครับ ทำไมน้ำชอบเข้าถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรไปดูเลยครับ ฝาปิดตัวนี้ก็คือฝาเอาไว้เปิดสำหรับเอาไว้เติมน้ำมันนะครับ แล้วตรงข้างล่างตรงนั้นนะมันจะมียางนะครับ มันจะมียางรองเลยรองน้ำเพื่อจะระบายน้ำทิ้งนะครับ ช่องตรงเนี้ยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวอันนี้ถอดยางออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยางนะครับไอตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวเนี้ยรูระบายน้ำมันเล็กนะครับ มันระบายน้ำออกไม่ทันเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วเวลานั้นเขาจะเวลารถใหม่เนี่ยเขาจะใส่สายมาสายก็จะเล็กลงไปอีกนะครับ เพื่อจะเอาสวมไอตัวเนี้ยนะครับ พอใช้ไปนานๆดินก็จะร่วงเข้าไปแล้วก็จะไปตัน ท่อระบายน้ำนะครับ วิธีที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดก็คือถอดตัวเนี้ยถอดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ บางคันนี่ถึงขั้นต้องเปลี่ยนถังน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันมันผุนะครับ ถังน้ำมันทะลุ เชื่อมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เราก็จะต้องเสียเงินเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ เพราะฉะนั้นถอดทิ้งได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ แค่เราใช้สายยางล้างรถหรือฝนตกแรงๆนะครับ มันก็จะไหลเข้าไปเต็มในยางอันเนี้ยนะครับ ไหลเข้าลงเข้าไปเต็มเลยเนี่ย แล้วมันก็ระบายไม่ทัน แล้วมันก็จะไปท่วมฝาน้ำมัน เพราะว่าฝาน้ำมันมันมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ ถ้าไม่มีรูระบายอากาศน้ำมันมันจะไม่ไหลนะครับ แล้วถ้าฝนตกแรงๆนะครับ หรือว่าท่านล้างรถฉีดน้ำประปา ลงไปตรงเนี้ย ฉีดน้ำแรงๆน้ำมันก็จะล้นนะครับ น้ำระบายไม่ทัน ก็คือสาเหตุ
นี่นะครับ สาเหตุที่ น้ำมันเข้าถังน้ำมันบ่อยๆก็ ตัวเนี้ยที่ผม ให้ดูไปนะครับ ถอดทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่ามัน ใส่ไว้ก็มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับไอ้ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะถอดทิ้งเลยนะครับ ปัญหามันก็จะจบเรื่องน้ำเข้าถังน้ำมันนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นก็ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าน้ำมันเข้าบ่อยๆเดี๋ยวจะคิดว่าไอ้น้ำมันเขาผสมน้ำขายอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนผมซ่อมใหม่ๆเจอรถใหม่น้ำเข้าก็คิดว่าหน้าเขาน่าจะเปลี่ยนไปเติมที่ใหม่อะไร ก็มองโลกในแง่ร้ายไปนะครับ ก็กลายเป็นบาปไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เนี่ยเอาทิ้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรปัญหาอะไรที่ว่ามันเกิด แล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวจะเอามาฝากท่านผู้ชมและเพื่อนๆช่อง KaLaLand อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ